ไหนใครประธานค่ายคะ ประธานค่าย
สองคนนะจากตรงนี้
สิบเอ็ดคนครับ
เราจะมาอ่านวิดีโอตอน
สิบคนครับเก้าคน
กี่คน
คนเดียว
รูปอีกแล้ว
หมอบอลอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออพี่บอลมาถ่ายรูปให้หน่อย
นี่เลยมาถ่ายรูป
อยากไปด้วย
บอกลาสัมมนา
ขยับมาทางนี้หน่อยทุกคน มันติดต้นไม้
อ๋อไม่เป็นไร
เป็นยังไงบ้างคะ
เชียบ จำเจที่ยังจมอยู่ภายในใจ ไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่ ส่วนตัวเธอ
รถเรามา
ยังคงจำสิ่งเดิมแต่ละวัน แต่สิ่งนั้นกลับไม่ใช่สิ่งที่ฝัน เธอ รู้สึกไหม
ล็อกแล้วจ้าล็อกแล้วจ้า
มุมนี้ดีมากอ่ะ
ห้ามหนีนะล็อกปิด
เป็น เหมือนกันไหม
มาร้องแต่เมื่อไรเอา
อยากจะลองเปิดใจ
สวัสดีค่ะ
แล้วเดินหายไปพร้อมกัน ออกไปสู่บนเส้นทางใหม่ไกลออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ ออกร่วมกันเดินทางนี่คือวันที่มีให้มีความหมาย ออกไปผ่านเจอเรื่องราวใหม่ ช่วงเวลาของเราที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ไกลเกินใจหากเราออกไปแล้วลองตามหาไปด้วยกัน
จังหวะดีอะ
ระหว่างทางแค่มี
เตอร์
เรานั้นไปด้วยกัน
คุณบดีคะ
เราอาจเจอกับทางที่งดงามหรือเราอาจเจอกับเพียงความว่างเปล่า
หนึ่
แต่อย่างน้อยก็เป็นทางเดินของเรา
งสองสาม
เธอ รู้สึกไหม อยากจะเดินออกไปในที่ที่ต่างไปเป็น เหมือนกันไหม
โอ้โชว์พาว
อยากจะลองเปิดใจแล้วเดินหายออกไปพร้อมกันออกไปสู่บนเส้นทางใหม่ไกลออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่
ไม่เดี๋ยวตากล้องไปช่วยแป๊บนึง หนอย
ออกร่วมกันเดินทางนี่คือวันที่มีให้มีความหมาย ออกไปเผชิญเรื่องราวใหม่ช่วงเวลาของเราที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ไกลเกินใจหากเราออกไปแล้วลองตามหาไปด้วยกัน ระหว่างทางแค่มีเรานั้นไปด้วยกัน
จับมือแล้วหนูจะไม่
ไม่เลี้ยงก่อนแล้วเราจะไม่พูดไม่ปรับ
เยอะนะ ดูน้องพีนั่งดิ
เธอ รู้สึกไหม
เร็ว
อยากจะเปิดประตูไปที่ที่ต่างไปเป็น เพื่อนกันไหม
แต่ละคน นนท์แล้วป้ายเข้าไปป้าย
อยากจะลองเปิดใจแล้วเดินหายออกไปพร้อมกัน ออกไปสู่บนเส้นทางใหม่ไกลออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ออกร่วมกันเดินทางนี่คือวันที่มีให้มีความหมาย ออกไปเพื่อเจอเรื่องราวใหม่ช่วงเวลาของเราที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ไกลเกินใจหากเราออกไปแล้วลองตามหาไปด้วยกัน ระหว่างทางแค่มีเรานั้นไปด้วยกัน
ตุ๋ยอะ
ที่มีพญานาค เกื้อกูล
ระหว่างทางแค่มี
น้องมุก
เรานั้นไปด้วยกัน
aggressive มาก
ระหว่างทางแค่มีเรานั้นไปด้วยกัน
เอ้ย สวยเปลี่ยนท่าค่ะ
ฮะโปเต้ ก็ไม่มีอะไรมาก
หนึ่งสองเปลี่ยนท่าหนึ่งสองเปลี่ยนท่า
ในวันนี้ที่มีแต่ฉัน ฟังเพลงรักอยู่เพียงลำพัง มีใครบ้างไหมที่ทำเหมือนกัน
แบ่งมือ
และในวันนี้ที่มีแต่ฉัน วันที่ฉันตามหาหาใครสัก
น้ำมันดีอ่ะ
น้ำเย็นเจี๊ยบอ่ะ
คน มีใครบ้างไหมที่ตามหาฉัน
มองดูบน
โอ้โหไม่เห็นเลยว่าหูขยับ
ถนน เจอแต่คู่ที่เดินจับมือ
ไม่รู้เรื่อง
มองดู
มามา
ออกไป มีแต่ภาพของคนรักกัน ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไหร
วิดีโอจ้า
เธออยู่ไหน ใครสักคน
ใช่เหรอคะ
คนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกัน
ราชาสีหนึ่งมือ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ไม่ได้ขอ สิ่งอื่นมากมายแค่เพียงใคร
รายการค่ะ
ที่เคียงข้าง
กลับพบกันอีกครั้งนะครับกับ รายการ
คิดไม่ทัน
รายการเช้านี้ที่แม่กะเปียง
บ่ายแล้วจ้า
แต่ว่าบ่ายแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่
เฮ้ยเอ็งพูดดิ
ก่อนอื่นเรามาสัมภาษณ์จันยุกันดีกว่าตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับกับการทาสีครั้งนี้
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าค้นหา น่าเรียนรู้อย่างยิ่ง ทาสีท่ามกลางสายฝน เราทำให้เรารู้สึกว่าอะไรคือสีอะไรคือฝน เราต้องแยกให้ออก
เออ
เอาไว้
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันดีกว่า มาพบกับพิธีกรเก่าของเรานั่นเอง
ไอ้ไอ้เจปิ้ง
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วชอบ
ชอบมาตอนไม่ทำงานอีกแล้ว โอ๊ย
รู้สึกไงบ้างคะพี่ช้อปปิ้งตอนนี้
ตอนนี้นะคะ แพนกล้องไปเลยค่ะ
หลังคา
เขาเผาขยะค่ะ ไม่มีอะไรเลย
มีแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
เอาความ
ตรงนี้เสร็จหมดแล้วค่ะ ความรู้สึกเหรอคะ
ความรู้สึก
เย็นค่ะ สบายดี
อ่ะเรามาต่อกันที่
แกงเขียวหวาน
สวัสดีค่ะ
เอกหวานหวานลาย
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
รู้สึกไงบ้างกับการทาสีบริเวณนี้ครับ ยากยากไหม
เอ่อรู้สึกเหมือนได้ทาสีเลยครับ มันแปลกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ทาสีแต่ก็รู้สึกได้เหมือนทาสีเลยจริงๆครับผม
สำหรับช่วงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า ช่วงต่อไปเราจะมีอะไรมาให้ทำกันอีกบ้างสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ทำไมคะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
เดียวได้กับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน
ไม่ทันข่าวเขาเลยอ่ะ
และในวันนี้ที่ฟ้าสดใส
หากว่าฉันได้พบกับเธอที่ฝัน
เราจะทำความเหงาหายไปพร้อมกัน
อะไรเหรอ
หยุดก่อนอานนท์ถนน
คนแย่งซีนอะ
ที่เดินจับมือ มองดู ออกไป มีแต่ภาพของคน
เล่นโขนเล่นโขน
ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไหร่
เธออยู่ไหน ใครสักคน
คนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกัน ไม่ได้ขอสิ่งอื่นมากมาย
แหมไวเชียววิดีโอ
ที่เคียงข้างกายอยู่ตรงนี้ เดียวดายกับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน
ทุกคนยังโอเคนะคะ ข้างหลังยังโอเคเนาะ
มองดู บน ถนน เจอแต่คู่ที่เดินจับมือ
มองดู ออกไป มีแต่ภาพของคนรักกัน
ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไหร่ เธออยู่ไหน ใคร สักคนคนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกัน
ไม่หันด้วยอ่ะ
ไม่ได้ขอสิ่งอื่นมากมายแค่เพียงใครที่เคียงข้างกันอยู่ตรงนี้
อู้ตายแล้วกล้องแตก
เดียวได้กับฉัน เดียวได้ด้วยกัน
ทำไมอ่ะ
เดียวได้กับฉัน เดียวได้ด้วยกัน
นั่นยังต้องมาเช็ด
โอ้ยตายตายตาย เหมือนเลยอ่ะ
การทำงานของพวกเรา ก็ดำเนินกันไปอย่างมืออาชีพ ดูแล้วเหมือนทุกคน <laughs> เคยเป็นกรรมกรมาก่อน
เจออยากย้ายทำไงพลิกอีกด้าน พร้อมไหมคะ
ยังวนเวียนอยู่ตรงที่เดิม
โอเคค่ะ
บรรยากาศเท่าๆที่คุ้นเคยกับความจำเจที่ยังจมอยู่ภายในใจ ไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่ ส่วนตัวเธอก็เป็นเหมือนกันยังคงทำสิ่งเดิมๆแต่ละวัน
ค่ะ
แต่สิ่งนั้นกลับไม่ใช่สิ่งที่ฝัน เธอ รู้สึกไหม อยากจะเดินออกไปในที่ที่ต่างไปเป็น เหมือนกันไหม อยากจะลองเปิดใจแล้วเดินหายออกไปพร้อมกัน ออกไปสู่บนเส้นทางใหม่ไกลออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่
ตกใจ
ออกร่วมกันเดินทางในคืนวันที่มีให้มีความหมาย
ตกมัน
ออกไปผ่านเจอเรื่องราวใหม่
ดี
ช่วงเวลาของเราที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ไกลเกินใจหากเราออกไปแล้วลองตามหาไปด้วยกัน
พี่ดีทำไรอะ
ระหว่างทางแค่มี
ถ่ายรูปจ้า
เรานั้นไปด้วยกัน เราอาจเจอ
อุ๊ยเออบัง
กับทางที่งดงามหรือเราอาจเจอกับเพียงความว่างเปล่า
ปีด วิดี
แต่อย่างน้อยก็เป็นทางเดินของเรา
พี่แปมพี่แปมรายการมันเริ่มแห้งพี่ช่วยแบบทำให้มันตื่นเต้นหน่อยดิ
จริงๆแล้วทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรา เราทำด้วยใจแล้วยังไงมันก็อร่อยจริงๆแล้วผมผม ผมจะบอกเคล็ดลับของเราให้เลยนะ วันนี้วันนี้คือสูตรสำเร็จที่สุด
ปวดหัวเลยอ่ะ
คิดว่าเฮ้ย พูดเล่นหรือเปล่าใส่ให้ดูเลย
โอ๊ยจริงเหรอ อะไรนะแปะ
แรนดอมที่ปี
บอกว่าอีกเขาอยากอย่ามาโฟกัสกูตอนนี้
อ่ะไม่เป็นไร
พี่อยาก
ฮะ
พี่อยากเป็น MasterChef
อ่ะงั้นงั้นงั้นพี่ต้องไปหาคนทำอาหารก่อนเดี๋ยวตามไป อ่ะเรามาต่อกันที่เชฟแปมกันดีกว่าตอนนี้เชฟแปมกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ผมกำลังทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับผม
ซึ่ง เนื่องจากคุณแปมเป็นผู้โชคดีเรามีวัตถุดิบพิเศษมาให้ วัตถุดิบพิเศษก็คือน้องแมลง อุ้ยสนใจน้องโอ๊ย
อะไรครับ
น้องแมลงเรามีน้องแมลงมาให้ อ่ะเราตอนนี้เรามีสมาธิอยู่
ทิ้งก่อน
พี่มันต้องพูดมันต้องพูดไปด้วยสิ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้กำลังทำน้ำจิ้มเดี๋ยว
น้ำจิ้มอย่างนี้ใส่นะ ใช่
เอาเหรอครับ
พังสรุปก็คือพังค่ะพังพังจริง
ได้ทั้งสองอย่าง มันแล้วแต่ว่าจะหมักเอง
ไม่ใส่พอพอพอ
เหมือนกันไหม
อยากจะลองเปิดใจแล้วเดินหายออกไปพร้อมกันออกไปสู่บนเส้นทางใหญ่ไกลออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ออกร่วมกันเดินทางในคืนวันที่มีให้มีความหมาย ออกไปเผชิญเรื่องราวใหม่ช่วงเวลาของเราที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ไกลเกินใจหากเราออกไปแล้วลองตามหาไปด้วยกัน ระหว่างทางแค่นี้
ก็มี
เรานั้นไปด้วยกัน
มาด้วยกัน เขาจะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ
เธอ รู้สึกไหม
หนึ่งสอง action
สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะกับรายการสายนี้ที่แม่กระเปียง วันนี้เป็นวันสุดท้ายของค่ายแล้ว ซึ่งเราก็ต้องกลับแล้วแล้วเราก็แบบ รู้สึกโอ๊ยรู้สึกใจหายมากที่ต้องกลับ เอาไงดีอะ
นึกบทไม่ออก อยากอยากจะฝากอะไรไว้กับแม่กระเปียงไหมคะ
ก็ตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะกลับกันแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่มาแม่กระเปียง
อ้าว
ที่เมื่อวาน
ก็คือเป็น
รับบทเป็นชาวบ้านที่
ก็เป็นชาวบ้าน แล้วคือตอนนี้พวกเราทุกคนอ่ะกำลังรีบกันอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้รีบไปทำไมเนาะไม่รู้เหมือนกัน
รีบไปทำไมล่ะคะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้รีบทำไมเนี่ยแต่ว่าโอกาชู
รู้สึกดีมากเลยครับ อาจจะกินฟรีนะครับ
ลุงกำมลเราแล้ว
อยากจะเปิดประตูไปที่ที่ต่างไป เป็นกันไหม อยากจะลองเปิดใจแล้วเดินหายออกไปพร้อมกัน ออกไปสู่บนเส้นทางใหม่ ไกลออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ออกร่วมกันเดินทางนี่คือวันที่มีให้มีความหมาย ออกไปผจญเรื่องราวใหม่ช่วงเวลาของเราที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ไกลเกินใจหากเราออกไปแล้วลองตามหาไปด้วยกัน ระหว่างทางแค่นี้เรานั้นไปด้วยกัน ระหว่างทางแค่นี้เรานั้นไปด้วยกัน ระหว่างทางแค่นี้เรานั้นไปด้วยกัน
มีรูปแยกแปะ มุมปุ๊บมุม
ต้องเขียนว่าหนูถ่าย คนเธอ